สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นี่ อยากรู้ความลับของซุ้มฟาร์มใหญ่ๆไหมนะครับ อันนี้ไม่เสียหาย อันนี้เป็นความรู้นะครับ เป็นความรู้ มี เอฟ ซี ผมคนหนึ่งเลี้ยงไก่อยู่ในฟาร์มใหญ่นะครับ เขาบอกซุ้มฟาร์มใหญ่ๆ เขาเตะที่ซุ้มครับเสี่ย ออกบ้าน สามสี่ ยกเลย ผมเลี้ยงให้ฟาร์มใหญ่อยู่ครับ เขาบอก ใช่ใช่ใช่ ผมก็ไม่ค่อยได้พูดนะ ไม่ต้องให้มันเป็นความลับหรอกนะ ใครจะอยากทำตามก็ทำตามได้ แต่มันใช้ทุนเยอะหน่อยนึง คุณต้องมีไก่นวมอย่างน้อยๆ มันอยู่ที่ไก่ตี หนึ่งต่อห้าเป็นอย่างน้อย มีไก่ตีตัวหนึ่งมีไก่นวมห้าตัว <coughs> สิบตัวต่อไก่เลี้ยงสิบตัว ไก่นวมห้าสิบตัว แต่ของผมเนี่ย ไก่เลี้ยงสิบสองตัว ไก่นวมผมร้อยเลยนะ นะครับ และไก่นวมคัดมา พม่าตีเชิงที่มันเกือบแพ้ที่มันแพ้ในสนามเนี่ยซื้อมา นะครับ ซื้อมาตัวละ สองพัน สามพัน ห้าพัน แล้วแต่ ซื้อมา มายืนหลักไว้ เอาไว้เตะกับไก่เรา ผมก็ทำแบบนี้แหละนะครับ นะครับ นะ ซุ้มฟาร์มใหญ่ก็ ก็ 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 ก็ทำแบบนี้อาจจะไม่ทุกฟาร์มนะครับ อาจจะไม่ทุกฟาร์มก็ได้ บางฟาร์มก็ผมไม่ได้ทำนะ อะไรเงี้ย ส่วนมากเขาเตะเงียบๆ เตะไม่ให้ใครเห็นนะครับ ออกไปทีนึงก็ ก็ตีเงินเลยนะครับ สามยก ห้าหมื่นแสนเลย รู้สังเกตดู สามยกเขาตีห้าหมื่นแสนเลยนะ สามยกไก่มันกินกันได้แล้วนะ ไก่ทุกวันนี้มันเก่งนะ สามยกมันกินกันได้แล้วนะ นะครับ ผมอยากจะบอกว่า บางคนบอกไก่ก๋อยไก่เชิงมันหาคู่ยากเปรียบยาก ผมก็พูดอยู่เรื่อยแหละนะครับ ของผมหาคู่ยากเปรียบยากจริงนะครับ ไม่ใช่ว่านั้น พม่าหาง่ายกว่านะครับ อืม แต่ผมก็มีมีไก่เชิงไก่ก๋อย ผมทำพม่าผมไม่ได้เลิก ผมไม่ได้เลิกเลี้ยงก๋อยทำก๋อยนะ แต่ว่าผมทำไก่อยู่ร้อยหนึ่งเนี่ย ผมก็ทำก๋อยอยู่ร้อยหนึ่ง ผมก็เอาก๋อยออกห้าสิบ ผมเอาพม่ามาใส่ห้าสิบ พม่าตีไทย พม่าตีม่า เชิงตีม่า เชิงตีเชิง เขาก็ทำหมดทุกไก่เลยนะครับผม อืม ก็ทำกันทั้งหมดนั่นแหละนะครับ นะ แล้วผมก็ปั้มในฟาร์มเตะในฟาร์มนี่แหละ โห ถ้ามันไม่ไป ถ้ามันไปไม่ไปเจอของจริงนะ ถ้ามันไม่ไปเจอของจริงในสนามจริงนะ ในสนามบอลป่าหรือพวกนี้ มันจะไม่แข็งไก่อะ เราจะได้ยินแบบนี้บ่อย มันต้องเอาไปตีจริงบ้าง มันต้องไปเจอตอพัตเตอร์บ้าง เชื่อไหมครับ แรกๆผมทำแบบนี้แหละ ครับ ผมไม่มีความรู้เรื่องว่าซุ้มฟาร์มใหญ่เขาเตะปั้มอยู่ที่ฟาร์มหรอก ไก่นวมซื้อมาทำไมเป็นร้อยตัวเปลืองข้าว นะครับ นะ คิดอย่างนี้คิดว่าเอาไปตีข้างนอกเอาก็ได้ เสียไก่ เยอะมาก หนึ่งตาบอด ก็ไปไล่แข็งสามยกนะชนะเขาอยู่นะ แต่ตาบอด ชนะพันร้อยตาบอด ไก่ซื้อมาสองหมื่น เสียไก่ ผสม ผสมลูก ผสมลูกนี่เป็นสิบกว่าตัวแล้ว แล้วไอ้พ่อดีๆในฟาร์มน่ะมันก็ไม่ได้ผสมเลยว่างเลย เพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้เอาไอ้พวกบอดๆเนี่ยมาผสม เห็นไหม เอาไปทำอะไรได้ล่ะ พอเอาไปตีข้างนอก โหหักมาไม่กลับเลยไม่บิดอย่างเงี้ยบิดอย่างงี้ตลอดเวลาเลย ไอ้มันซวย มันซวย มันช่วงจังหวะมัน มัน มันไม่คุ้มตามันเอง มันไม่คุ้มหูมันเอง ไม่หรอกครับ ผมว่าเราประมาทเอง นะฮะ ก็เอาไปตีที่ชมรมบ่อนป่า ก็ ก็ไก่ลุงชายคลอง ไก่เด็กวัยรุ่น ไก่มอไซค์วิน ไก่นี่แหละนะครับ ที่เขามาตี นะ ผมก็ เอาใหม่ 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 พอไปรู้แล้ว พอผมไปซุ้มฟาร์มใหญ่เยอะๆผมรู้แล้ว ผมก็เลยไปซื้อ ก็ไก่พี่เขานี่แหละ พวกพี่มอไซค์วิน พี่ลุงชายคลอง อ่า วัยรุ่น อ่า แถวพื้นที่ ก็ไปซื้อมาสิ เขาเตะเสร็จปุ๊บ เสมอสามยกอย่างเงี้ย แพ้อย่างเงี้ย ซื้อมา อืม เอามาไว้เตะกับไก่เราที่ซุ้ม พันพัตเตอร์ไหม ก็ เห็นนวมของพี่อ้วนซุปเปอร์เจียงไหม ที่ผมไปทำคลิป นวมแกจะเป็นนวมพลาสติกที่มันสวมตอเลย อย่างเงี้ยนะ มันจะทรง ทรงแบบนี้ นะครับ ทรงเป็นเหลี่ยมๆอย่างเงี้ย ไม่บอด ตีเข้าตายังไงก็ไม่บอด แต่ว่าได้ ทุบได้ ได้ ได้กล้ามเนื้อ ได้ทุบ ทุบแตกนะครับ เห็นไหม เราไม่ประมาท นะครับ ไม่ประมาท เอาปลอดภัย ก็ใส่ตุ่มตัวนั้นให้ไก่ ลุงไก่ลุงชายคลองนี่แหละ เราเอาซื้อเข้ามาแล้ว อาตีผมเลย ตีอยู่ฟาร์มผมนี่แหละ ตีสามยก หนึ่งละไม่บอด สอง โดนหูก็ไม่พอจะหัก นะครับ สาม จับได้ด้วย ไม่ต้องเสียฟอร์มเสียหน้ากับใคร ได้สองอัน อีกนิดนึงจะสู้ไก่นวมไม่ได้จับออก นะครับผม เรารู้อยู่ว่ามันสู้ไม่ได้เพราะอะไร เพราะไก่นวมมันตีเดิมพันมาแล้ว มันกำลังครั้งแรกครั้งสอง มันกำลังเลี้ยงอยู่ นะครับ และเราก็ พัน นวมหนาๆเพื่อป้องกันไก่นวมช้ำ เราให้ไก่นวมตีหน้ามัน เราเอากำลังมัน เห็นไหมครับ นะ ตีอยู่ฟาร์มเลยนะครับ นะมา เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกสูตรนิดหน่อยนะครับ ผมก็ตีอยู่ฟาร์มนี่แหละไก่ขอยไก่อะไรผมออกที่นึงออกสามยกเลยแล้วก็ตีแพงเลย บางทีผมก็ตีอยู่ฟาร์มนี่แหละหลักๆนะ ผมทำแบบนี้ ไก่หนุ่ม เตะให้มันได้ สักสิบยกขึ้น แล้ว แล้วก็เดิน สองยกต่อครั้งหนึ่ง แล้วก็เดินสามยกต่อครั้งหนึ่ง สามยกต่อกัน สรุปเป็นสิบห้าครั้ง ทั้งไก่หนุ่มทั้งลูกอายุแหละอะไก่ตัวนึงเนี่ยอะ เตะให้มันได้สิบห้ายก แล้วไปตีสามยก ครั้ง ยกละครั้งเนี่ยสิบครั้ง เตะแล้วพักหายแล้วเตะเตะแล้วพักหายแล้วเตะกินยาไปด้วยอะไรไปด้วยนะครับ นะ นะครับเตะให้มันได้สิบยก แล้วก็ ยกที่สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยเตะต่อกัน เตะต่อกันสองยกเลย กับไก่ลุงชายคลองกับไก่วัยรุ่นนี่แหละที่เราแบ่งเข้ามานี่แหละเตะเลย สองยกที่บ้าน เอาให้มันล้าเอามันไปเลย นะครับ แล้วก็ อ่าสามยกที่บ้านพอพักสองยกที่บ้านพักสองอาทิตย์ สามอาทิตย์ก็ได้เอาให้มันหายอ่ะนะครับเราก็รู้ๆกันอยู่นะครับนะใหม่แค่ไหนก็ต้องรู้แหละว่ามันตีได้อีกไหมตอนไหนนะครับ แล้วก็มาตีสามยกต่อ สามยกต่อก็ตีเลยนะครับหายแล้วตีสามยกต่อตีเลยตีเสร็จปุ๊บ พักเสร็จปุ๊บแต่งเพื่อ เตะเป้าออกไปตีสามยกข้างนอก นะครับเอาแบบนี้นะเอาแบบนี้ไม่ใช่ว่าใจร้อน เตะได้แค่ ตีตัวไหนก็ ตีตัวไหนก็อันกันหน่อยตีตัวไหนก็อันกันหน่อยตีไก่นวมนี่ทิ้งไปหลายตัวแล้ว ก็เราไม่ได้ป้องกัน ให้ไก่นวมไงเราก็พันตุ้มหนาๆให้ไก่นวมตีให้ไก่นวมตีมันสิไม่ใช่เราใส่พัตเตอร์เอาตัวเองเอาเปรียบไก่นวมอยู่นั่นนะครับเราก็รู้ว่าไก่เราเก่งเราต้องเอาให้มันได้เดินอันก่อนไก่ไม่เคยเดินอันเป็นตะคริวได้นะ อันสามนี่ไม่เคยถึงสักทีเนี่ยอันกันหน่อยอันกันหน่อยผมเคยมีนะไก่ที่ชนะอันกันหน่อยในชมรมในบ่อนป่าเนี่ยอันกันหน่อยมาห้าเที่ยวนะครับเที่ยวสองก็สองอันนะฮะผมมาไปตีเงินแสนไปแพ้เขายกห้า นี่ออกไหมครับอันกันหน่อยมันไม่เคยเดินยกห้ามันยืนเฉยๆเลย ยืนตะคริวทั้งตัวกินทั้งตัวนะครับ มันไม่เคยไปตีห้าเลยนะครับ ผมก็เลยบอกว่าเนี่ยสามยกที่บ้านเคยตีแล้วไงครั้งหนึ่งตีที่ฟาร์มแล้วไก่นวมเราเยอะไงเราก็ตีได้ แข็งแล้วแก่งแล้วเราไปตีสามยกข้างนอก มันก็แค่เสมอกับชนะ แค่นั้นเองใช่ไหมล่ะ อ่าผมพูดถูกไหม ก็เสมอยังไงอ้าวก็สามยกก็เคยเดินมาแล้วที่บ้านเนี่ยตีสามยกอีกทีนึงก็จะเป็นไรล่ะความเก่งเราก็มี อ่าเขาเก่งกว่าเขาก็ชนะเราเก่งกว่าเราก็ชนะ เราเก่งทั้งแกร่งด้วย เราตีสามยกมาแล้ว นะครับ อืม นะ ก็ สามหมื่นห้าหมื่นตีไปมันจะตาบอดมันจะตาบอดในไฟนั้นก็คุ้มค่า กว่าตาบอดพันร้อยไฟแรกอย่างเงี้ย ที่ไล่แข็งอย่างเงี้ย กว่าจะไปตีแพงได้คุณไม่ต้องไปไล่บอลป่าสักห้ารอบแล้วตาจะบอดตอนไหนล่ะ ใช่ไหมล่ะ อย่าถ้าเราไม่ประมาทเราก็มีของดีไปสู้เขาไม่งั้นของดีเราซื้อมาตัวละห้าหมื่นตัวละแสนเสียหมด นะครับ